สรุป ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ แบบละเอียดตอนที่ สี่ศูนย์เก้า ชื่อตอนว่าเจรจา สาม เปิดตอนมานะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงตามสายประกาศออกมานะ มีคำสั่งประกาศใช้กฎอัยการศึกพิเศษ มีคำสั่งประกาศใช้กฎอัยการศึกพิเศษ นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม ขอย้ำอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม ผู้โดยสารที่อยู่ชั้นห้า กรุณาทำตามคำสั่งจากเจ้าหน้าที่และทหาร หรือหัวหน้างานของท่าน ปัญหาที่เกิดขึ้นชั้นบนจะไม่ส่งผลกระทบต่อชั้นห้า ขอให้ทุกท่านสบายใจได้ ส่วนชั้นสี่เองก็เช่นกัน การปิดกั้นทางเดินขึ้นลงระหว่างชั้น ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ปัญหาที่ชั้นบนส่งผลมายังชั้นล่าง เราได้ดำเนินมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมและสมบูรณ์แบบ ขอย้ำว่าไม่มีผลกระทบใดๆต่อชั้นสี่ ขอแจ้งถึงประชาชนทุกคนในชั้นสาม ให้คุกเข่าลงหันหน้าเข้าหากำแพง วางมือทั้งสองไว้บนกำแพงและรออยู่ตรงนั้น ห้ามขยับจนกว่าจะมีคำสั่งจากกองทัพ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามจะถูกยิงสถานเดียว ในระหว่างที่เสียงประกาศตามสายออกมานะครับ โบกเซนก็เริ่มคิดว่ากฎอัยการศึกพิเศษ มาตรการเฝ้าระวังระดับสูงสุด ที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตความเป็นความตายระดับประเทศอย่างนั้นเหรอ จากเสียงประกาศนี้ทำให้ทหารทุกคนมีสิทธิ์ในการยิงผู้ต้องสงสัยได้ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้ากลับได้รับหน้าที่ในการกำจัดพลเมืองติดอาวุธที่เป็นอันตรายได้ในทันที ขนาดโมเรนาก็ยังตกใจนิดหน่อย เราที่เคยอยู่ชั้นหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แต่ว่าเท่านี้มันก็พอจำกัดขอบเขตลงมาได้แล้ว ว่าที่นี่อยู่ที่ไหน การประกาศของพื้นที่ด้านบนจะไม่มีประกาศลงมาชั้นล่าง ดังนั้นที่นี่ต้องอยู่สูงกว่าชั้นสามแน่นอน ถ้ายังมีการประกาศต่อมันก็จะยิ่งจำกัดให้แคบลงมาได้อีก หลังจากนั้นโบกเซนก็บอกว่าฉันขอเลือกไพ่ดี เรน่าตกใจนะ เอ๊ะ โบกเซนก็ตอบนะ ก็ตาฉันเลือกไพ่นี่ ฉันเลือกไพ่ดี เรน่าบอกว่าขนาดเกิดเรื่องแบบนี้คุณก็ยังใจเย็นได้อีกนะเนี่ย ฉันละตกใจเลย ตามนั้นก็ได้เลยค่ะ เรามาเล่นเกมของเราต่อ แต่ไม่คิดเลยว่าจริงๆนะ ว่าปัญหาของฝั่งพวกฉันเนี่ยจะโผล่ออกมาในเวลาแบบนี้ ในระหว่างนี้ก็ยังมีเสียงประกาศต่อมานะครับ ประชาชนที่อยู่ชั้นสองให้กลับไปยังห้องของตัวเองในทันที และให้รอโดยห้ามถือหรือแตะต้องสิ่งของใดๆ แม้แต่ชิ้นเดียว รวมถึงเปิดประตูเอาไว้ทุกบาน นั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วยื่นมือออกมาวางไว้บนโต๊ะ หรือยกมือขึ้นเหนือไหล่ โบกเซนที่ได้ยินเสียงประกาศก็เริ่มคิดนะครับ เสียงประกาศดังขนาดนี้ถ้าหล่อนตั้งใจฟังคำพูดเราอยู่ ยังไงก็คงเข้าใจว่าเราพูดอะไร แต่ที่หล่อนถามซ้ำแสดงว่า หนึ่ง ถูกเสียงประกาศเบนความสนใจ สอง ถ่วงเวลาเพื่อเรียบเรียงความคิดใหม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสำหรับเราที่อยากหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ การประกาศฉุกเฉินถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรา จากการที่หล่อนยอมเล่นเกมต่อแสดงว่าเข้าใจในระดับความสำคัญและความอันตรายของประกาศนี้เป็นอย่างดี ไม่รู้ว่าคิดว่าไม่มีทางหาแหล่งกบดานนี้เจอ หรือต่อให้ถูกหาเจอก็มั่นใจว่าไม่โดนควบคุมตัวหรือโดนจับ แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบถ้าเกมนี้ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นผลลัพธ์ที่ออกมาก็คงไม่ทำให้พวกเราขัดแย้งกันแน่นอนว่าถ้าพวกทหารเข้ามาที่นี่แล้วควบคุมพวกหล่อนได้จะเป็นเรื่องดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเราก็มีความเสี่ยงที่จะตายเพราะถูกลูกหลงหรือถูกคิดว่าเป็นพวกเดียวกับหล่อนก็เลยถูกยิง และต่อให้เราไม่ถูกยิงก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกควบคุมตัวเป็นเวลานานถูกสอบปากคำหรือแม้แต่ถูกทรมาน การที่จะจบความไม่ปกติของชีวิตประจำวันนี้อย่างสันติที่สุดก็คือการ ออกจากเกมนี้ด้วยไพ่ X อย่างเดียว โมเลน่าก็พูดขึ้นนะ ไพ่ดีสินะถ้าคุณทำตามคำขอเล็กๆน้อยๆของฉันคุณก็จะสามารถนำไพ่หนึ่งใบจากกองทิ้งขึ้นมาได้ฉันเลือกคำขอของตัวเองไว้แล้วนั่นคือคุณต้อง จูบกับฉันโบกเซนบอกฮะ คือเออเออยังไงนะเอ๊ะฉันไม่เอาดีกว่าโมเลน่าอธิบายต่อด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะเป็นการจูบแบบดูดดื่ม Deep Kiss นะคะแค่ครั้งเดียวก็พอแต่ค้างเอาไว้จนกว่าฉันจะพอใจด้วยนะคะฉันขอบอกไว้ก่อนว่ามันเกี่ยวกับความสามารถนะการจูบมันคือหนึ่งในเงื่อนไขสำหรับการมอบความสามารถของฉันให้กับผู้ที่เป็นพรรคพวกเงื่อนไขที่ต้องเคลียร์เพื่อให้คุณเป็นพรรคพวกของฉันมีด้วยกันสามข้อค่ะข้อแรกการที่คุณเลือกไพ่ yes ในบทสรุปของเกมเจรจา ข้อสองการที่คุณติดเชื้อความสามารถของฉันด้วยการจูบข้อสามคุณจะต้องอยู่ในที่เกิดเหตุที่ฉันหรือว่าสมาชิกของฉันก่อเหตุฆาตกรรมหรือสังหารผู้อื่น มันไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับเงื่อนไขก่อนหลังก็จริงแต่ถ้าทำไม่ครบสามข้อนี้คุณก็จะยังไม่เป็นพรรคพวกของฉันเพราะงั้นสบายใจได้ ยังไงกรุณาตัดสินใจว่าจะตอบรับ หรือไม่ตอบรับคำขอของฉันที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ด้วยค่ะ ในระหว่างนี้เสียงประกาศก็ยังประกาศออกมาอีกนะครับ ทุกท่านที่อยู่ในชั้นหนึ่งขอให้กลับไปยังห้องของตัวเองแล้วรอการสอบสวนจากทหารเราขอให้สัญญาว่าหลังจากสอบสวนเสร็จแล้วพวกคุณจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างอิสระเหมือนเดิมโบกเซนที่ได้ยินเสียงประกาศก็เริ่มคิดนะครับ ประกาศฉุกเฉินชั้นที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ มันเป็นประกาศที่ไม่มีทางดังไปถึงชั้นต่ำกว่าอย่างแน่นอนหมายความว่าที่นี่คือชั้นหนึ่งแสดงว่าลักพาตัวเราจากที่ไหนสักแห่งของชั้นสามในเรือลำนี้แล้วพามาที่ชั้นหนึ่งอย่างนั้นเหรอไม่ล่ะมันไม่ใช่ หล่อนเป็นหัวหน้าของแก๊งเออิหล่อนได้ตำแหน่งมาเพราะแซงทำเป็นพวกสองเส้นหมายความว่าหล่อนเป็นคนที่อยู่ชั้นหนึ่งตั้งแต่แรกในฐานะเงาของราชวงศ์ถ้าเกิดว่าที่นี่เป็นแหล่งกบดานที่มีการดัดแปลง เพื่อให้ได้ยินเสียงประกาศที่ประกาศเฉพาะชั้นบนได้แล้วก็ที่นี่ก็สามารถอยู่ที่ชั้นไหนก็ได้สินะในระหว่างนี้โมเรนาก็พูดขึ้น ถ้าลังเลก็ไม่ต้องฝืนแต่สบายใจได้ฉันสัญญาว่าจะไม่บังคับให้คุณทำตามเงื่อนไขทั้งสามข้อนี้แม้แต่ข้อเดียวค่ะโบกเซนก็เริ่มคิดแต่ยังไงเราก็มีคำถามที่ต้องถามให้ได้อยู่และเราต้องเอาไพ่ X กลับคืนมาให้ได้มีแต่ต้องทำอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นโบกเซนก็บอกก็ได้ฉันยอมรับข้อเสนอฉันจะจูบกับคุณ โมเรนาก็บอกว่างั้นก็เข้ามาหาฉันใกล้ๆสิจากนั้นทั้งสองก็ได้จูบกันครับ ต่อมานะครับหลังจากจูบกันเนี่ยโมเรนาเอามือปิดปากนะพร้อมกับแสดงสีหน้าอย่างตกใจส่วนโบกเซนนั้นนิ่งมากเลยนะครับโมเรนาบอกว่า เออจะว่ายังไงดีขอโทษด้วยนะคะโบกเซนก็บอกเอ๊ะเรื่องอะไรโมเรนาก็บอกเออคือว่าไม่คิดว่าจะเป็นครั้งแรกของคุณน่ะโบกเซนก็บอกคุณรู้ได้ยังไงไม่มีหลักฐานแล้วกล้าพูดได้ไงเนี่ยช่างเถอะไม่ต้องตอบก็ได้โมเรนาก็บอกพักสักหน่อยแล้วค่อยตอบก็ได้นะคะจากนั้นทั้งคู่ก็มีการถกเถียงกันนะครับโบกเซนบอกว่านี่เธอล้อฉันเล่นหรือไงฉันจะเอาไพ่ X กลับขึ้นมาเอ้าเล่นต่อได้แล้ว จากจุดนี้นะโมเรนานั้นตกใจที่พอจูบแล้วเนี่ยก็จับสัมผัสได้ว่าโบกเซนเนี่ยเพิ่งจะเคยโดนจูบเป็นครั้งแรกครับแต่โบกเซนก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นะเออต่อมาโบกเซนก็ได้ไพ่ X นะครับตามที่ต้องการแต่ก่อนที่สมาชิกหนึ่งคนจะเข้ามาสับไพ่นะครับ โบกเซนบอกว่า เดี๋ยวก่อนไพ่อีกสองใบเนี่ยฉันขอหงายดูก่อนได้ไหมพวกโมเรนาก็ชะงักนิดนึงนะโบกเซนก็เลยพูดต่อ ระหว่างที่ฉันทำตามคำขอของคุณเนี่ยฉันไม่ได้ดูไพ่พวกนี้เลยนะโมเรนาก็บอกอย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ว่าฉันจะไม่เล่นโกงแน่นอน แต่คุณก็ยังอยากดูอยู่ดีเหรอคะโบกเซนก็บอกใช่ถ้าคุณไม่ได้เล่นโกงคุณก็ต้องไม่เดือดร้อนนี่ใช่ไหมไม่ค่ะไม่ใช่ว่าไม่เดือดร้อนอะไรแต่มันน่าเศร้านะคะ ถึงจะมีคนประเภทที่ชอบดูโทรศัพท์ของแฟนด้วยเหตุผลแปลกๆอย่างถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องปิดบังสิ มันก็ควรจะไม่โอเคไม่ใช่เหรอคะพอเป็นแบบนั้นก็พูดว่าอ๋อแสดงว่าไม่เชื่อใจกันสินะ แล้วก็ทำตัวเย็นชาใส่แบบนี้มันใช่เหรอคะโบกเซนก็บอกอืมนั่นแหละขอดูได้ไหมล่ะ โมเรนาก็บอกว่าเศร้าจังเพิ่งจะจูบกันไปหยกๆแท้ๆโบกเซนก็บอกว่าหนวกหูย่ะมันไม่ใช่การจูบแบบนั้นสักหน่อย โอเคไหมฉันจะเปิดดูแล้วนะจากนั้นโบกเซนก็หงายไพ่อีกสองใบ เพื่อเช็คนะครับ ไพ่สองใบนี้ก็คือไพ่ R กับ No โมเรน่าก็บอก เห็นไหมคะ เป็น No กับ R นะโบกเซนได้จะตอบรับว่า อืม โอเคแล้ว จากนั้นสมาชิกก็เข้ามาสับไพ่นะครับ และโบกเซนก็ต้องเลือกไพ่หนึ่งใบเพื่อที่จะทิ้ง ไพ่ที่โบกเซนเลือกได้คือไพ่ X โมเรน่าบอกว่า อ้าว เสียใจด้วย จะลองเช็คอีกสองใบอีกครั้งด้วยไหมคะ จากนั้นโมเรน่าก็บอกว่า เอาละเชิญเลือกไพ่ใบสุดท้ายได้เลยค่ะ ถ้าคุณเหลือแค่อีกคำถามเดียวก็สามารถตัดไพ่ คิว เอ ทิ้งได้เลย แล้วเลือก คิว บี เลยก็ได้นะคะ โบกเซนบอกว่าฉันขอเลือกไพ่ คิว เอ โมเรน่าก็บอกว่า โอเค งั้นฉันจะตอบให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย โบกเซนก็เริ่มถามคำถามกับโมเรน่านะครับ โบกเซนถามว่าในห้องลับนี้อยู่ที่ไหนสักแห่งของชั้นห้า โมเรน่าตอบว่า no ห้องลับนี้อยู่ที่ชั้นสาม ไม่ก็ชั้นสี่ no ห้องลับนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ไม่ก็ชั้นสอง no โบกเซนเริ่มคิดกะแล้วว่าต้องเป็นชั้นหนึ่ง และสังเกตไปที่โมเรน่าตอนนี้ก็ยังมีสีหน้าที่นิ่งเฉยอยู่ โบกเซนถามต่อ คุณกำลังโกหกฉันอยู่ โมเรน่าก็ตอบว่า no ห้องลับนี้อยู่ภายในเรือวาฬดำ yes ห้องลับนี้ถูกสร้างโดยความสามารถเนน yes and no โบกเซนเริ่มคิดหมายความว่ายังไง อยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ในระหว่างนั้นเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นนะครับภายในห้องนี้ โบกเซนเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จากนั้นถามต่อห้องลับนี้อยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นสามโมเรนาตอบว่า yes โบกเซนเริ่มปฏิปต่อได้แล้วนะครับ มันมีการวางแผนตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างเรือวาฬดำเลย แรงสั่นสะเทือนเมื่อกี้นี้คือเสียงของการปิดประตูเกตเชื่อมต่อระหว่างชั้นสองและชั้นสามอย่างชัดเจน ห้องลับนี้อยู่แถวๆนั้น ต่อมานะครับโบกเซนก็ยังยิงคำถามต่อไปเรื่อยๆนะ ตามนี้เลยนะครับ ทางเข้าห้องลับนี้เป็นที่ที่คนทั่วไปสามารถเข้ามาได้ yes and no ที่นี่มีหลายทางออก yes ทางออกทั้งหมดมีสองทางออก no สามทาง no สี่ทาง อืม no ห้าทาง อืม yes โบกเซนเริ่มคิด ก่อนจะตอบนางมีการหยุดคิดไปชั่วขณะหนึ่ง เหมือนกับการหยุดคิดในหัวว่าจะต้องตอบตามจริง ข้อตกลงกับข้อจำกัดเราจะต้องใช้สองอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์ของเรา เพื่อไม่ให้นางมายุ่งกับพวกของเราหลังจากที่เราออกจากที่นี่แล้ว ปัจจุบันจำนวนสมาชิกรวมถึงคุณมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คน no ยี่สิบสอง คน no ยี่สิบเอ็ด คน Yes ถ้าฉันออกจากที่นี่ไปได้อย่างปลอดภัย ฉันจะทำเป็นเหมือนทุกอย่างไม่เกิดขึ้น รวมถึงข้อมูลที่ได้จากตอนนี้ แต่คุณก็ต้องสัญญาหลังจากที่ฉันออกไปด้วย โมเลนาก็ตอบ yes ถ้าเหลือไพ่โนเป็นใบสุดท้าย คุณจะฆ่าฉัน โมเลนาตอบด้วยสีหน้านิ่งเฉย yes ในบรรดาพรรคพวกทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน คุณเป็นคนเดียวที่เป็นสายพิเศษ yes คนอื่นๆอีก ยี่สิบ คนรู้ความสามารถของคุณ no ปัจจุบันพรรคพวกของคุณมีสายเสริมพลังแค่คนเดียว no หลังจากนั้นโบกเซนก็ยังยิงคำถามรัวๆนะครับ เพื่อรีดเร้นข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุด จนมาถึงคำถามสุดท้าย โบกเซนบอกว่า นี่เป็นคำถามสุดท้ายหลังจากที่ได้คุยอะไรหลายๆอย่างกับคุณ ตอนนี้ฉันรู้สึกโอเคแล้ว ถ้าเกิดฉันเหลือไพ่ที่ทำให้ฉันสามารถออกไปได้จากที่นี่ ฉันคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคาคินในแบบของฉัน แต่สำหรับคุณ คุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองใช่ไหม No คุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนเป้าหมายเลยอย่างนั้นเหรอ No ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย No โบกเซนก็ยังคงย้ำคำถามเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่มันก็มีโอกาสที่เราพอจะถอยคนละก้าวได้หรือเปล่า โมเลนาก็ตอบ No ไม่เลย ฉันจะไม่เปลี่ยนเป้าหมาย โบกเซนก็ได้ตอบว่าเข้าใจแล้ว จากนั้นไพ่ที่เหลือสองใบ สมาชิกหนึ่งคนก็เข้ามาสับไพ่ และวางลงเพื่อให้โบกเซนได้เลือก ตรงจุดนี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดการเล่นเกมเจรจาแล้วครับ เพราะว่าไพ่ที่โบกเซนเลือกจะถูกทิ้ง และไพ่ที่เหลืออยู่จะเป็นไพ่ที่ ตัดสินชะตาของโบกเซน โบกเซนเลือกไพ่ หนึ่งใบเลื่อนเข้าหาโมเลนา แล้วบอกว่า เราสองคนมาเปิดไพ่พร้อมกันเถอะ ถ้าไพ่ฝั่งคุณคือ R ฉันก็จะตายถูกไหม ถ้าไพ่ฝั่งฉันคือ R ฉันก็จะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่และออกไปได้ โมเลนาก็ตอบ ตามนั้นเลยค่ะ เอาล่ะ เปิดตอนนับศูนย์นะคะ และแล้วโมเลนาก็เริ่มนับ สาม สอง หนึ่ง และหงายไพ่พร้อมกัน จากภาพนะครับ ไพ่ที่โบกเซนเลือกได้ก็คือไพ่ R ทำให้โบกเซนรอดตายครับ โบกเซนดีใจสุดๆ จนขยำไพ่ใบนี้บูบี้ไปหมดเลยนะ อ่าสำเร็จแล้ว โมเลนาก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะ ถึงจะน่าเสียใจแต่ก็ช่วยไม่ได้ พอคุณใช้ไพ่ R แลกเปลี่ยนกับไพ่ที่ต้องการแล้ว เกมก็จะจบลง โบกเซนก็ตอบ อาคือว่าขอโทษนะ ฉันจับไพ่ R แน่นเกินไปน่ะ จนมันเละไปหมดเลย โมเลนาก็บอก <laughs> ไม่เป็นไรปกติเราใช้ไพ่ชุดใหม่ตลอดอยู่แล้ว จังหวะต่อมานะครับโบกเซนก็ได้ใช้ไพ่ R เปลี่ยนเป็นไพ่หนึ่งใบที่เขาเลือกโมเรน่าที่มองเห็นไพ่ที่โบกเซนเลือกก็ตกใจนะแล้วบอกว่า ฮะ ไพ่ใบนั้น คุณเลือกไม่ผิดจริงๆใช่ไหมสมาชิกคนอื่นๆที่กำลังจะเดินกลับออกไปเนี่ยได้แต่ผงะและหันกลับมามองโบกเซนยืนยันว่า ใช่ค่ะ ไม่ผิดแน่นอนและไพ่ที่โบกเซนเลือกเป็นใบสุดท้ายคือไพ่ yes ถือเป็นการพลิกล็อกนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้โบกเซนเลือกที่จะเข้าร่วมกับโมเรนาด้วยความเต็มใจ แต่เหตุผลนั้นคืออะไรและแล้วก็จบตอนครับเอาละครับตอนนี้ก็เป็นบทสรุปของเกมเจรจาแต่มันยังไม่ได้จบแบบสมบูรณ์นะครับเพราะเป็นการหักมุมครั้งยิ่งใหญ่และจะมีการหักมุมอีกขั้นหนึ่งในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของล็อตนี้แล้วอย่างที่รู้กันดีว่าหลังจากนี้ ก็ต้องรอจนกว่าฮันเตอร์จะกลับมาลงให้เราอ่านกัน อัปเดตกันนิดนึงนะครับตอนนี้อาจารย์ก็กำลังเขียนอยู่นั่นแหละครับและก็มีอัปเดตใน X หรือว่า Twitter ของอาจารย์ออกมาอยู่เรื่อยๆนะว่าเขากำลังเขียนอยู่และก่อนหน้านี้ที่เคยคาดการณ์กันว่าในปลายปีนี้หรือว่าสิ้นปีนี้ก็คือเดือนหน้าอาจจะมีโอกาสได้อ่านตอนใหม่นั้นถ้าดูตามกำหนดการหรือ speed ในการเขียนของอาจารย์เนี่ยผมว่าก็ยังพอมีความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะยังน้อยอยู่เพราะถึงแม้อาจารย์จะเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรอหาจังหวะในการลงให้เราอ่านอีกอยู่ดีใช่ไหมแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะครับถ้าปลายปีนี้ เรายังไม่ได้อ่านก็ไปลุ้นกันต่อในต้นปีหน้าแล้วกันเนาะ คิดอย่างนี้ก็จะเป็นการดีที่สุดแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยกดไลค์กดถูกใจหรือว่ากดติดตามให้ XSIX Maya Hunter เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Hunter ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ